คือความกว้างที่เหลือนะ คุณดูขาเหลือเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นที่วางเท้านะ ข้างล่างมีแอร์ด้วยนะครับ แอร์ตรงนี้จะเป็นแอร์ 4 Zone นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ Max โอ้เย็นมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัว iDrive นะ สามารถนะครับ เอาหูฟังมาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ แล้วก็ตัวนี้มีแอร์นะครับ มีแอร์ทั้งรอบทั้งหมดเลยนะครับนี่ทุกอย่างตรงนี้ยังสภาพสวยอยู่เลยนะ แอร์นะครับตัวนี้เป็น iDrive นะ สมมุติเราจะใช้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็กดฝั่งนี้ทีนึง นะครับ วิธีหมุนนะ เราก็หมุนอย่างนี้ตามปกติเลยครับ อันนี้ก็คือ Map นะครับ Contact ต่างๆนะครับ เวลาโทรศัพท์ อันนี้ CD นะครับ เล่นเครื่องเสียงปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับปรับตรงนี้ สามารถเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ องค์จริงเครื่องเสียงดีมากนะครับ ขอปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าจะปรับฝั่งนู้นคุณก็กดฝั่งนี้ทีนึงนะครับ เลือกเล่นแยกซ้ายขวาได้นะครับ นี่คือข้อดีของ BM Series 7 นะ แยกได้ทั้งคู่เลย